สวัสดีครับ กระแสข่าวดังแล้วครับ หาย สิบสอง ปีเจออีกทีลูกสอง ชีวิตล่าสุดโบปลายฟ้า อดีตนางเอก ลูกสาวกำนัน หายหน้าหายตาจากจอทีวีไปนานหลายสิบปีครับสำหรับโบว์ ปรายฟ้า ศิริวิชา อดีตนางเอกชื่อดังยุค เก้าสิบ ที่หลายคนนั้นรู้จักเธอในบทบาทของตัวละครชื่อแตงโม จากละครเรื่องลูกสาวกำนันในปี สองห้าสี่หนึ่ง ซึ่งปัจจุบันนั้นโบว์ ปรายฟ้าได้กลายเป็นคุณแม่ลูกสองและหันหลังให้กับวงการบันเทิงไปทำธุรกิจส่วนตัว ทั้งโรงเรียนสอนบัลเล่ที่ออกกำลังกายรวมไปถึงธุรกิจร้านกาแฟ ขณะที่ทั้งลูกสาวและลูกชายนั้นเริ่มโตเป็นหนุ่มเป็นสาว ฉายแววความหล่อได้แม่มาอย่างเต็มๆ และก็เริ่มรับงานในวงการบันเทิงแล้ว และวันนี้เราก็เลยหยิบภาพของปลายฟ้าศิริวิชามาอัปเดตกันให้ได้ชมครับ ซึ่งทางด้านชีวิตครอบครัวของเธอนั้น เป็นคุณแม่ที่มีลูกทั้งหมดสองคน โดยลูกชายคนโตนั้นชื่อว่าโอโบณัฐสิทธิ์ เปี่ยมกุลวณิช อายุ สิบห้า ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมปีที่สาม โรงเรียนสาธิต พระจอมเกล้าลาดกระบัง หลักสูตร อี พี น้ำหนัก หกสิบหก กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร โดยมีความสามารถพิเศษทางด้านเทควันโดสายดำ มวยไทย และขณะที่บุตรสาวคนเล็กนั้นก็น่ารัก ซึ่งก็เริ่มโตเป็นวัยรุ่นแล้ว แถมยังฉายแววสวยเหมือนคุณแม่อีกด้วย และล่าสุดนั้นแม่โบว์ ปรายฟ้าก็ได้ควงลูกชายอย่างน้องโอโบ มาออกสื่อครั้งแรก พร้อมกับให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวดัง ถึงการดันลูกชายเข้าสู่วงการบันเทิง ว่าไม่ได้คาดหวังว่าลูกชายนั้นจะสนใจ แต่หากลูกชายสนใจก็พร้อมที่จะสนับสนุน ซึ่งเธอเองนั้นก็บอกว่าเธอก็พร้อมที่จะกลับมาทำงานในวงการบันเทิงอีกครั้งด้วย ขอขอบคุณข่าวจากไทยสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ